ทุกคนอาจจะตกใจในความหล่อผมนะ แม่ฮ้าง แม่ฮ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกือ วันนี้พบกับรายการ Reaction คือเก่านะท่านผู้ชม ช่วงโควิดแบบนี้คือมันไปไสบ่ได้ไง ผมต้องกักตัวอยู่ห้อง มันก็เลยจำเป็นต้องแบบทำคลิปอยู่ในห้องนะท่านผู้ชม คือวันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยนะท่านผู้ชม ผมจะมา Reaction เพลงหนึ่งนะท่านผู้ชม เขาก็มีหลายเพลง แต่ผมจะมา Reaction เพลงนี้ เพราะว่าผมมัก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ก่อน ผมจะมา Reaction เพลงนักร้องคนนี้นะท่านผู้ชม เชื่อว่าหลายคนที่อยู่ประเทศลาวก็จะรู้จักเขาดี เขาคนนี้มีชื่อว่า <laughs> เดี๋ยวผมอ่านຊື່เขาก่อน เพราะว่าชื่อเขามันยาว เขาคนนี้มีชื่อว่า ຫີນ ສຸເລ ສຸເກມະຫາ ສຸກາ ສຸກາມາເລ ຄຸມູເລ ຄຸມູລາ ຫີນກໍຄືຫີນ. <laughs> อันนี้ความจริงนะท่านผู้ชม มันเป็นชื่อนักร้อง มันเป็นนักร้องที่แบบว่าเขาทำดนตรีเอง ทำดนตรีเองในโทรศัพท์ แล้วก็ถ่ายเองในโทรศัพท์ แล้วก็อัดเองในโทรศัพท์ เป็นนักร้อง ผมคิดว่าเขาเป็นนักร้องคนเดียวที่อยู่ประเทศลาว ที่ปล่อยเพลงเกือบทุกมื้อ ปล่อยเพลงเกือบทุกมื้อ ทุกมื้อ บางมื้อปล่อยสามเพลง เดี๋ยวมาฟังเพลงนี้นะท่านผู้ชม เพลงเขาดังนะ ไม่ม่วน แต่มันดัง ดังแฮงอีกใน TikTok ถ้าใครเล่น TikTok ก็น่าจะรู้จักเขาดีนะท่านผู้ชม เขาคนนี้มีชื่อว่า ຫີນ ສຸເລ ສຸເກມະຫາ ສຸກາ ສຸກາມາເຮ ຄຸມູເລ ຄຸມູລາ ຫີນກໍຄືຫີນ. <laughs> ຊື່ນັກຮ້ອງ เดี๋ยวมาฟังเพลงพร้อมกันนะท่านผู้ชม หีກໍຄືຫີ ເຮີ້ຍ ຫີນກໍຄືຫີນ มาฟังพร้อมกันนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นยังไงก็ต้องติชมพร้อมกันนะ มา
ເຮີ້ຍ ມື້ແລງວ່າງບໍ່? ມື້ແລງນະວ່າງບໍ່?
แป๊บหนึ่ง ชื่อเพลงว่าอะไรวะ นี่ไงท่านผู้ชม ชื่อเพลงว่า ມື້ແລງວ່າງບໍ່ นี่ไง ຊື່ນັກຮ້ອງ ເຫັນໄໝຢູ່ເທິງเนี่ย ผมขึ้นให้เบิ่งนะ ຫີນ ສຸເລ ສຸເກມະຫາ ສຸກາມາເຮ ຊື່ນັກຮ້ອງ.
ເຮີ້ຍ ມື້ແລງວ່າງບໍ່? ມື້ແລງນະວ່າງບໍ່? ມື້ແລງວ່າງບໍ່? ອ້າຍຂໍເວລາ 5 ນາທີຊິໄດ້ບໍ່? ຕໍ່ໄປເດ້ບໍ່ຕ້ອງລໍຕໍ່ อายคิดฮอดใจสิขาดแล้วก็
บางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเป็น คนเหนือคนไซยะบุรี ผมก็เคยถ่ายคลิปกับเขาอยู่แล้วก็ผมก็มีเพลงกับเขาอยู่นะท่านผู้ชมอยู่ในเพลง พร้อมจะเกมถ้าใครฟังเพลงพร้อมจะเกมก็น่าจะฮู้ดีนะอยู่ในช่องกบ K9P มาฟังอีตาม่วนบ่
คันใดอายจะไปฮับอายบ่พาไปกินตับแต่สิพาไปทูไปตามไปขยุบเอาไปขยับซับซ้ายซับขวาซับแบบตำหัวใส่กองใส่อัว เพลงนี้มันก็คือเพลงมัวแต่อายบ่มัวคือเพลง โยโยโย โยโย มือแรงวางบ่ มือแรงวางบ่ แล้วมือแรงวางบ่
ถ้าเต้นเขาหมวนเอง เรียกบางที ดนตรีก็ม่วนนะท่านผู้ชม
ว่าแนวใดมือ
โอ้ผมคิดว่าชื่อเพลง ชื่อเขารัดเพียง ชื่อเท่ารัดเพียงสากันยาวงศ์
แรงว่างบ่คันว่างให้ไปขอพี่พอ
ฟังต่อ มา
ว่าจะขอไปลิ้นกับบ่าวหินน้อยหนึ่งหินบอกว่าสบายใจได้พอหินจะพาไป ติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงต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 ิงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงเตเลงเตงเลงเตเลงเตงเตเลงเตงเลงเตเลงเตงเตเลงเตงเลงเตเลงเตงติงลิงติงลิงติงลิงติง โย โยโย
ฟังยาวๆเลยท่านผู้ชม เบิดจะเถื่อเว้ย
มือแรงว่างบ่มือแรงว่างบ่
วางบอ
คันว่างให้ไปขอพี่พอ ว่าจะขอไปลิ้นกับบ่าวหินน้อยหนึ่งหินบอกว่าสบายใจได้พอหินจะพาไปติงลิงติงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
ติงลิงติง
ติงลิงติง
ติงลิงติ
เต็งเล่งเต็งเตะเล่งเต็งเล่งเตะเล่งเต็งติงลิงติงติงลิงติง
ติงลิงติง
ลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
จบ จบนะท่านผู้ชมชื่อเพลงว่ามื้อแลงว่างบอ <laughs> อันนี้ผมก็ก่อนอื่นเบิดผมต้องชื่นชมในความสามารถและความกล้าของเขานะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นนักร้องคนเดียว อยู่ในลาวทำบีทเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเองเพียงแต่ใช้โทรศัพท์หน่วยเดียว เขามีเพียงโทรศัพท์หน่วยเดียวนะท่านผู้ชมถ้าใครอยากฟังเพลงเขาก็มีหลายเพลงนะเพลงเขาก็ระดับแสนวิวขึ้นไปถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ search เข้าไปใน YouTube ชื่อว่าหินซูเลซูเกมาฮาซูลาซูกามาเฮคูมูเลคูมูลาหินก็คือ หิน อันนี้ก็ม่วนอยู่นะท่านผู้ชมมันดังแหงใน TikTok คนเอาไปเล่นใน TikTok เป็นล้าน อันนี้ความจริงนะท่านผู้ชมผมก็เลยจะมา reaction ให้ทุกคนเบิ่งหยัง
<laughs>
แฟนชิปเขาปิดโควิด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดไงช่วงโควิดมันไปใช้บ่ได้ผมก็เลยจะมา reaction เพลงแบบนี้แหละทุกคนก็คอมเมนต์ไว้นะถ้าอยากให้ผมเอาเพลงไหนมา reaction แต่ ต้องเอาเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมถ้าเพลงที่มีลิขสิทธิ์ผมจะบ่ reaction เพราะว่ามันบ่ได้เงินไง reaction ไปก็แบบ สูญเปล่า ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย